ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น พัฒนาการในช่วง 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดไว้นะครับ อันนี้คือเริ่มวันที่ 1 เลยนะ ก็คือ 31 วันนะครับผมนกตัวนี้จะอายุ 30 พอดีนะครับผม วันนี้จะเป็นวันที่ 31 นะครับผมนะครับ ตัวขนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของขนหนามนะ แล้วก็ตรงก้นนะครับ ก็จะเป็นขนแบบปุยๆนะครับผม อย่างเงี้ย ปุยๆขึ้นมานะครับ เนี่ย ปุยๆอย่างนี้นะครับ แล้วตรงปีกก็เป็นขนหนามก็เริ่มแตกเป็นพายเล็กๆนะครับผม เนี่ย เป็นพายเล็กๆ แค่บางหนามเองนะครับ มันยังไม่ทุกหนามนะครับ แล้วก็ วัยนี้ก็ช่วงนี้ก็กกไฟตลอดนะครับผม เพราะว่ามันใกล้หน้าหนาวเนาะ ผมก็เป็นห่วงก็กกไฟตลอดนะครับผม อุณหภูมิในที่กกนี้อยู่ประมาณ 31 นะครับ ประมาณนี้ 30 31 นะครับผมจำนวนอาหารที่ใช้ป้อนนะผมป้อนอยู่ 60 ซีซีนะ ทุกๆประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ เพราะเขาก็จะย่อยหมดนะครับผม เนี่ยขนก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตรงหน้าก็ยัง อุ้ย ตรงหน้า <laughs> ใจเย็นๆลูก ตรงหน้าก็ยังไม่ขึ้นลายเท่าไหร่นะ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเริ่มมีลายขึ้นมาที่หน้านะครับ ตรงหางนะ หางก็มีแตกๆนิดนึง แตกพลายมานิดนึงนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการในอาทิตย์ต่อไปนะครับผม นะครับ ผมจะอัดทั้งหมด4ตอนนะ ก็คืออาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ จะให้ดูความเปลี่ยนแปลงของภายในช่วงอายุ 2 เดือนนี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะโตขึ้นเยอะไหมนะครับผมนะครับ เนี่ยตรงนี้หลังคออะไรก็ยัง เป็นหนามๆนะเนี่ยครับ ยังเป็นหนามๆอยู่ ยังไม่ค่อยมีขนเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าครับ มาดูพัฒนาการ ในอาทิตย์ต่อไปกันนะครับ ครับ อันนี้ก็ผ่านมาอีก1สัปดาห์แล้วนะครับ เป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนที่2นะครับผมนะครับ ตอนนี้อายุเขาก็อยู่ที่ประมาณ 37 วันนะครับผมนะครับ จะสังเกตได้ว่าจากอาทิตย์ก่อนเนี่ยที่ปลายปีกเขาจะไม่มีขนพายมันจะแบบมันจะมีขนหนามที่ออกมาแล้วตรงปลายก็แตกเป็นพู่เล็กนิดเดียวนะครับ แต่ตอนนี้คือจะสังเกตได้ว่าที่ปลายครับ เขาจะเริ่มแตกพายออกมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ที่หัวนะครับเนี่ยที่หัวเขาเริ่มจะมีสีสันขึ้น แล้วก็เริ่มจะมีลายที่หน้าชัดขึ้นนะครับผมเนี่ยครับ แล้วก็น้ำหนักนะ น้ำหนักที่ตัวเขาอะครับ จะเพิ่มขึ้นวันหนึ่งนะ ผมชั่งทุกวันนะครับ วันหนึ่งประมาณ20 กรัมนะ ตอนแรกที่รับมาประมาณอยู่ประมาณ700กรัมนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น 780 785 อะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็ แรกๆอาทิตย์แรกที่มายังยืนไม่ได้แบบนี้นะ คือยังยืนไม่แข็งนะครับ ตอนนี้เริ่มเดินละ ขาเริ่มแข็งนะครับผมเนี่ย ปีกเขาจะแตกพายแล้วนะครับ หางก็แตกมาเยอะแล้วนะครับ หางก็แตกเยอะนะครับผมแล้วก็ปริมาณการย่อยนะครับผม60 ซีซีเนี่ยจากเดิม5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงจะเกลี้ยงนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งถึง5 ชั่วโมงก็จะเกลี้ยงนะครับย่อยเร็วขึ้นนะครับผม นะครับแล้วก็โตไวขึ้นนะ ครับแล้วที่หัวเขาเนี่ยก็จะมี ในส่วนที่แตกพายออกมาเป็นสีๆนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ ขนหนามก็เริ่มแตกเยอะพอสมควรแล้วนะครับแต่ยังไม่เยอะนะตรงนี้ก็ยังแบบเป็น ยังไม่มีขนเลยนะก็ยังต้องกกไฟอยู่นะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นพัฒนาการของสัปดาห์ที่2นะครับเดือนที่2นะครับผม นี่นะ เริ่มเดินแล้ว ครับตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนที่2นะอายุ44วันนะครับผมนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าขนน่ะ เขาจะขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับผมหางก็ยาวขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ตอนอาทิตย์ก่อนแค่นี้เองอันนี้ยาวขึ้นมาอีกเท่านึงแล้ว นะครับแล้วก็เริ่มจะมีสีนะครับใต้ปีกนะครับ ใต้ปีกเริ่มจะมีสีนะครับสีเหลืองๆเนี่ยเป็นขนเหลืองๆออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็ที่หัวเขาก็เริ่มมีสีสันมากขึ้นแล้วก็ลายที่ขอบหน้านะครับ เนี่ยเริ่มที่จะเข้มขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะมีสีสันมากขึ้นแตกขนเนี่ยแตกออกมาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ขนปุยๆเนี่ยเริ่มจะทั่วทั้งตัวแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็ตอนนี้แรงเยอะมากนะครับกินตอนนี้กินเนี่ยอยู่ที่4ชั่วโมงนะ60 ซีซีนี่หมดเกลี้ยงเลยนะครับผมแล้วก็น้ำหนักตอนนี้ 0.898 นะครับผมโทษทีนะครับ 0.898 หรือว่าประมาณ900 กรัมแล้วนะครับเกือบกิโลแล้วนะครับผม นะครับตอนนี้น้ำหนักเขาอยู่ประมาณนี้นะแล้วก็ ตอนนี้เรียกก็ยืนแข็งแล้วเริ่มเดินมาหาแล้วนะครับผมนะครับมีปีกเนาะ นี่แล้วก็อ้อนนะครับชอบให้เกาตรงนี้นี่เกาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็นี่ก็เป็นพัฒนาการใน สัปดาห์ที่2นะของเดือนที่2นะครับผม นะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะ นี่ครับแรงเยอะตอนนี้แรงเยอะมากนะครับเวลาใครเลี้ยงก็ต้องระวังเขาโชกใส่หน้านิดนึงนะครับเนี่ยแรงเยอะอันนี้ป้อนอาหารไปละตุยละ ป้อนอาหารไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกัน ในสัปดาห์ต่อมานะครับจะดูกันว่าพัฒนาการจะเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนนะครับผมนะครับตอนนี้ก็อายุ44วันนะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ สัปดาห์ที่3ของเดือนที่2แล้วนะครับผมสิ่งที่เปลี่ยนไปได้ชัดเลยคือขนครับนะครับขนเขาแตกออกมาเยอะมากแล้วนะครับผมเนี่ยจนเห็นแค่ตรงนี้แล้วนะตรงนี้ก็ปิดไปหมดแล้วนะครับผมแล้วก็มีส่วนของที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ เริ่มขึ้นมาแล้วครับสีเหลืองๆเริ่มขึ้นมาที่ใต้ปีกนะครับเนี่ยใต้ปีกเนี่ยจะเห็นว่ามันมีสีเหลืองขึ้นมาเต็มเลยนะครับแล้วก็ตรงขาเขา เนี่ยตรงขาเขาก็จะมีสีเหลืองๆนะครับผมนะครับแล้วก็หางยาวขึ้นนะครับยาวขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย ยาวขึ้นเยอะเลยจากแต่ก่อนอาทิตย์ก่อนแค่นี้เองนะครับ แล้วก็สีที่หัวนะครับเริ่มมีสีสันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีริ้วที่ตาเข้มขึ้นมากเลยนะครับผมแล้วก็มีขนตรงนี้ที่เปลี่ยนไปก็คือขึ้นมาแตกเยอะนะครับก็จะเป็นสีออกมาสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อาหารนะครับอาหารเนี่ยเขาจะกินตอนอาทิตย์ก่อนเขาจะกินอยู่ประมาณ60นะครับตอนเนี้ยเขาจะกินเพิ่มมาเป็น90 ml นะครับแต่ก่อนอ่ะ60 cc เอ้ย60 ml นะครับโทษทีแต่ก่อน60 ml เนี่ย ครับแต่ก่อนเนี่ย60 ml เนี่ยเขาจะย่อยประมาณ4ชั่วโมงครับแต่ตอนเนี้ยถ้าป้อน60เนี่ย3ชั่วโมงก็เกลี้ยงแล้วครับผมนะครับก็เลยต้องเพิ่มเป็นหลอดครึ่งก็คือ90 ml นะครับก็จะอยู่ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับผมนะครับเนี่ยนี่ก็เพิ่งป้อนไปนี่ก็ยุบไปเยอะแล้ว นะครับย่อยดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังน่ารัก คือถ้าเห็นเราเรียกก็ขานแล้วแล้วก็เดินเริ่มจะเดินแบบมาหาแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มเดินคล่องแล้วนะผมก็ ฝึกเรียกเขาอยู่นะครับผมนะครับแล้วก็ น้ำหนักนะครับน้ำหนักตอนนี้อยู่ที่955กรัมนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยผมวัดแล้วก็จดไว้นะครับขึ้นมาประมาณวันละประมาณ20กรัมนะครับผมนะครับประมาณนี้นะ ตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ นี่น่ารักเลยนะครับโอเคละนี่ก็เป็นพัฒนาการนะครับของสัปดาห์ที่3นะในเดือนที่2นะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันสัปดาห์หน้านะครับมาดูซิว่าจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ ครับตอนนี้ก็ เป็นอาทิตย์ที่4นะของเดือนที่2หรือว่าอายุครบ2เดือนพอดีนะครับ60วันพอดีนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับก็คือปีกครับเนี่ยขนขึ้นคุมหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับสองฝั่งเลยนะครับตอนนี้หนาวนะออกมาข้างนอกนะครับเนี่ยแล้วก็ข้างในก็จะมีเหลืองๆ ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผมแต่ยังไม่เต็มนะครับแล้วก็มีช่วงขนตรงช่วงหน้าอกตรงนี้ครับ ขึ้นมาเริ่มเยอะแล้วนะครับเนี่ยตรงช่วงหน้าอกตรงเนี้ย ก็จะขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับอาหารที่เขาทานอยู่นะครับ ปริมาณที่ผมให้อยู่ประมาณ90 ซีซีนะหรือว่าประมาณหลอดครึ่งนะครับผมนะครับ แล้วก็นี่ครับที่ตัว คางเขาครับเริ่มจะมีสีสันขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับผมนะครับแล้วก็ ตัวใหญ่ขึ้นมาเยอะนะครับหางยาวขึ้นนะครับนี่หางยาวขึ้นนะครับ อันนี้เพิ่งทานมาได้ประมาณชั่วโมงนะแต่ว่าออกมาข้างนอกหนาวเนี่ยตัวสั่นเลยนะครับก็ยังต้องกกไฟอยู่นะครับผมกกเฉพาะตอนกลางคืนนะกลางวันก็ไม่ได้กกนะครับ แล้วก็ เดินแข็งขึ้นแล้วนะครับผม ครับแข็งขึ้นละ แล้วก็เริ่มที่จะตีปีกนะครับคือเขาจะกางปีกมาแล้วเขาก็ตีปีกเหมือนเริ่มจะหัดบินนะครับผมนะครับแต่อาหารยังไม่ลดนะยังกินเหมือนเดิมนะครับนี่ตัวสั่นเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับในช่วงของ เดือนที่2หรือว่า6อายุประมาณ60วันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวนะน้ำหนักตัวก็จะอยู่ ประมาณ1กิโลกรัมนะครับโดยเฉลี่ยนะครับผมตอนนี้นะ ประมาณ1กิโลพอดีนะครับผมนะครับก็ลองดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้นะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่กำลังสนใจจะเลี้ยงมาคอหรือว่ากำลังเลี้ยงอยู่แล้วอยากรู้ว่าพัฒนาการในช่วง เดือนที่2หรือว่า60วันแรกเนี่ยเป็นยังไงก็ลองดูคลิปนี้เป็น guideline ได้นะครับผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel 4 Story ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ หนาวหนาว